มีใครชอบกินขนมถั่วกวนเหมือนกันไหม สมัยเด็กๆอะแถวบ้านนอกเนาะเขาขายแบบ 1 บาทอะได้สี่ก้อน คือแถวบ้านฉันอะมันไม่ค่อยมีตัวเลือกเยอะไง ขนมถั่วกวนนี่ก็คือ the best แล้วอะส่วนวิธีทำก็ถั่วเอาไปล้างให้สะอาดก่อนนะ แล้วก็แช่น้ำไว้สัก 3-4 ชั่วโมง เสร็จแล้วเอาไปนึ่ง 30 นาที พอนึ่งจนสุกแล้วก็นำมาผสมกับกะทิแล้วก็ปั่น แล้วตอนปั่นนี่ปั่นให้ละเอียดเลยนะ ถ้าใครมีเครื่องเล็กก็แบ่งปั่นทีละสองรอบก็ได้ หลังจากนั้นก็เทถั่วที่ปั่นแล้วใส่กระทะเพื่อเตรียมกวน วันนี้จะใช้ผงมะพร้าวแห้งแทนมะพร้าวขูดนะ มันสะดวกแล้วก็หาซื้อง่ายไม่ต้องขูดด้วย มีขายทุกซูเปอร์มาร์ทในเยอรมันน่ะ ส่วนมากเวลาที่ทำถั่วกวนหรือว่าขนมอะไรก็ตามที่มันต้องใช้มะพร้าวขูดอ่ะ ฉันจะใช้ไอ้มะพร้าวผงอันนี้แหละ ภาษาเยอรมันมันจะเรียกว่า Kokoraspel มันจะมีวางขายแถวแถวแผนกวัตถุดิบทำเบเกอรี่อ่ะ เนี่ยก็กวนไปสักประมาณ 20 นาทีนะ ใช้ไฟกลางอย่าใช้ไฟแรง หลังจากนั้นก็ใส่เกลือที่เราเตรียมไว้ จะใส่ตอนแรกพร้อมน้ำตาลก็ได้นะ แต่ว่าอันเนี้ยฉันลืมไง เออ ก็กวนไปสักพัก แล้วก็ใช้ไม้ลองจิ้มดู แล้วมันไม่ติดไม้ก็แสดงว่าสุกได้ที่แล้ว รอให้มันอุ่นๆสักนิดนึงก็ค่อยนำมาขึ้นรูปนะ ไม่ต้องถึงกับเย็น จะใช้กระดาษไขสองแผ่น หรือว่าจะใช้แบบที่ฉันทำอ่ะพับครึ่งก็ได้นะ มันจะได้รีดง่ายๆ ไม่ติดไม้ จากนั้นก็ใช้ที่กดคุกกี้รูปต่างๆอ่ะมาขึ้นรูปตามที่เราต้องการ เนี่ยใครจะทำชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่ชอบ ส่วนวิธีเก็บก็ถ้าวางไว้นอกตู้เย็นก็จะอยู่ได้ประมาณ 2-3 วัน แต่ว่าถ้าอยู่ในตู้เย็นก็ประมาณ 7 วันนะ อันนี้ฉันก็ทำแค่ครึ่งเดียวนะ ส่วนที่เหลือแบ่งไว้ทำขนมเม็ดขนุน ใครที่ชอบกินถั่วกวนเซฟคลิปนี้ไว้เลย สูตรนี้อร่อยมาก